การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ด้ายแดง แรงอธิษฐานรัก EP ที่ 9
ว่าไงนะนภา มีคนพยายามจะงัดห้องนั้นอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิธนภพ ฉันก็อุตส่าห์เคยช่วยนาย หาคนมาสะกดนางนั่นเอาไว้ ถ้านายกลัว นายควรจะไปเช็คสักหน่อยนะ แต่ถ้านายไม่สนใจ ก็ไม่ต้องไป ยายนั่นคงไม่มาหักคอนายจิ้มน้ำพริกหรอกนะ โห วิกผมอันนี้มันเข้ากับเธอมากนะลิสา ไหน ถ้าอยากเข้าชมรมพวกเรา เธอก็ลองแสดงให้พวกเราดูหน่อย
ฮัทที่ผ่านมาลิสาไม่ได้เข้าเรียนเหรอ นี่ลิสาหายตัวไปไหน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันธันวา ฉันไปถามที่ชมรมการแสดงมา เพราะว่าเมื่อเช้าลิสาไปที่นั่น แต่เขาบอกว่าเธอไม่อยู่ เอาอย่างนี้นะ แก้วตา เดี๋ยวเราไปช่วยตามหากัน ขอโทษที่จับมือ พอดีว่าผมเป็นห่วงน่ะ รู้สึกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ไม่ ฉันไม่โกรธหรอก ตราบใดที่มือเรายังเชื่อมโยงกันแบบนี้ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มันต้องแพ้ภัยตัวเอง
มีเรื่องราวเล่าขานในตำนานว่าด้ายแดงผูกพันหัวใจเราไว้ แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเราจะพบกันในที่สุด เดินผ่านคืนและวันมันเนิ่นนาน ตามหาคนที่เป็นดังฝัน และเมื่อได้พบเธอในสักวัน หัวใจฉันจึงรู้ว่าใช่ ด้ายแดงนั้นนำพาให้เจอกัน คู่แท้ที่ตามหามานานแสนนาน ไม่มีอะไรจะพรากเราไป
กว่าจะจับตัวยายนี่มาได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนภานะนภา หาคุก หาตารางมาให้ฉันแท้ๆแล้วยังไงต่อล่ะเนี่ย เอ๊ะ พานางไปที่ห้องนั้นเหรอ โหย ไม่อยากไปเลยอะแต่ไม่ไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวยายนภามาเล่นฉัน
เธอรู้หรือเปล่าว่าใครงัดแผ่นไม้ออกไปอ่ะ
ถ้าอยากรู้ นายก็เข้าไปดูเองสิ
น่ะนี่น่ะนภาทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ นี่เธอ
ธนภพในนั้นก็มีเพื่อนตั้งสองแน่อยู่ในนั้นไปก่อนนะเดี๋ยวถึงเวลาฉันจะมาปล่อยนี่ถือเป็นบทเรียนที่นายกล้ามาสอนฉันวันนั้น
จริงด้วย วิกผมอันนี้มันทำให้ฉันดูเหมือนแก้วตา เยนั่นจับผิดคนแง่ๆนี่ธนภพ นายไม่ต้องกลัวนะนายกลัวอะไรในห้องนี้หรอ ธนภพไม่เป็นไรนะ นายตัวสั่นมากเลยอะ
เธอละลิสางั้นเหรอ คือน่ะในห้องนี้น่ะมันมี
น่ะนี่ใครผ่านมาแถวนี้บ้างมีคนติดในนี้นะ
ลิสาลิสาเชื่อผมนะ ผมไม่ได้ทำอะไรหล่อนเลยอะ
เดี๋ยวสิ ฉันจำได้ว่าห้องนี้ถูกปิดตายเอาไว้ นี่มันเรื่องอะไรกัน
น่ะน้ำใสที่นภาโดดเรียนบัลเล่ต์คลาสนี้ เขาไป ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ ใช่ ทัน แล้วฉันก็ห้ามอะไรไม่ได้ด้วยฉันเห็นนายโดนเล่นมาสะอ่วมหน้านายยังไม่หายรอยช้ำเลย ถ้าขืนฉันไปขัดขวางไปห้ามนางแล้วก็คงโดนไม่ต่างกันอีกอย่างพ่อแม่ฉันก็เป็นหุ้นส่วนบริษัทใหญ่ของแม่นางด้วยอ่ะ ใช่ข้อด้อยครอบครัวพวกเรายังต้องพึ่งครอบครัวนาง
ทำตามนี้นะคะควีนนภาเราจะสามารถสะกดดวงวิญญาณธรรมดาธรรมดาได้
เอ๊ะแก้วตาเธอมาอยู่นี่ได้ไงอะ
น้ำใสทำไมถามแบบนี้หรือว่าที่ลิสาหายตัวไปเธอเกี่ยวข้องเหรอ
เปล่าสักหน่อย นี่ยายนั่นหายตัวไปเหรอฉันไม่ได้สังเกตว่าไม่ได้เข้าคลาส
นี่ไม่มีใครผ่านไปผ่านมาเลยเหรอในนี้มีคนติดอยู่นะ
เธอเคยอยู่ที่ห้องนี้สินะ เธอต้องการอะไร ธนภพเหมือนเขาพยายามจะบอกอะไรเรา แต่เขาบอกไม่ได้
ลิสา ผมกลัว ผมอยากออกไปจากห้องนี้
ธนภพเขาไม่ได้ทำอะไรเรา นายตั้งสติก่อน ฉันจะไม่ไปไหน ฉันจะจับมือนายอย่างนี้ ตั้งสตินะ น้ำใส เธอทำฉันหลุดจากสมาธิ ใครใช้ให้ทะเลอะทะล่าเปิดเข้ามาแบบนี้นภา ฟังนะ งานเข้าแล้ว ที่ฉันจับตัวมาเมื่อกลางวัน มันไม่ใช่ยายแก้วตา มันคือยายลิสา อะไรนะ โถ่เว้ย แบบนี้แผนแบล็กเมย์ของฉัน มันก็พังนะสิ
หาจนทั่วตึกแล้ว แต่ก็ไม่เจอเลย ทางนายล่ะ ทางนี้ก็ไม่เจอเหมือนกัน ผมว่าเราไปที่ห้องนั้นที่ถูกปิดตายดีกว่า ใกล้จบแล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นการทำที่สู้ชีวิตหนักมาก เพราะว่าต้องแบ่งเวลาไปรับผิดชอบช่องแยก Lovely Roblox ระหว่างนี้ด้วยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยต้องฮิวกันหน่อยแล้วค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้คลิปขึ้น feed นะคะ ส่วนใครไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อน ดูย้อนหลังได้ใน playlist นะ ถ้าไม่อยากพลาด EP ถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวพอจบจะปล่อยเพลงนี้เป็น OST ด้วย
แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตามสุด